ซึ่งในเรื่องของการโหวตโนเนี่ยวันนี้พันธมิตรก็มีการแถลงข่าวออกมานะคะบอกว่าจะต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินว่าคะแนนโหวตโนจะมีผลต่อการเลือกตั้งหรือไม่นะคะแต่ก็ย้ำว่าการโหวตโนจะเป็นเครื่องมือต่อรองกับนักการเมืองที่ไม่ชอบธรรมขณะเดียวกันก็เห็นว่าการที่กกต.ออกมาให้ความเห็นว่าโหวตโนไม่มีผลต่อการเลือกตั้งเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองหรือไม่นะคะซึ่งอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบอกว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งก็พบว่ามีขบวนการทำลายคะแนนเสียงโหวตโนโดยใช้การใช้สื่อของรัฐโจมตีแล้วก็ชี้นำซึ่งก็ไม่เป็นธรรมที่จะให้การโหวตโนควรจะได้โต้แย้งนะคะขณะเดียวกันก็พบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็มีท่าทีคลุมเครือในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการโหวตโนมาโดยตลอดทั้งการออกมาให้ความเห็นโดยไม่มีมติชัดเจนอย่างไรก็ตามนะคะก็มีนักกฎหมายและนักวิชาการบางส่วนก็ให้ความเห็นว่าการโหวตโนมีผลทางกฎหมายจึงเห็นว่าข้อสรุปก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลนะคะทั้งนี้ก็บอกว่าการโหวตโนเนี่ยไม่ได้มีข้อกฎหมายเป็นเครื่องชี้นำแต่ว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์เพื่อเรียกร้องการสร้างอำนาจต่อรองให้กับประชาชนอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าพบว่าคะแนนเสียงโหวตโนมากกว่าคะแนนของผู้สมัครรับเลือกตั้งในแต่ละเขตพันธมิตรก็จะส่งทนายเข้าไปยื่นหนังสือต่อกกต.ค่ะเพื่อไม่ให้รับรองผลการเลือกตั้งแต่ถ้าหากว่ากกต.รับรองผลการเลือกตั้งก่อนก็จะให้ศาลพิจารณาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนี่นะครับขอเรียนให้ทราบว่า ทางพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยเรารณรงค์การในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนมิได้มีเจตนาในเรื่องของกฎหมาย เป็นตัวเรื่องเบื้องต้นตั้งแต่ตอนแรก แต่เราต้องการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ในการที่ประชาชนต้องการ ให้บัตรคะแนนของประชาชนนั้นไม่ไปทำร้ายและทำบาปให้กับประเทศชาติที่จะให้ฝ่ายชนะไปทุจริตคอร์รัปชันทำร้ายบ้านเมืองหรือฝ่ายค้านไปยอมจำนนเป็นผู้แพ้ต่อผู้ชนะที่ไปทุจริตคอร์รัปชันในสภานะครับ ดังนั้น มาตรการของการโหวตโนหรือการในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนจึงเป็นสัญลักษณ์การเรียกร้องเพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้กับประชาชนยิ่งมีมากยิ่งไม่ต้องการมีการชุมนุมก็ได้ ยิ่งมีอำนาจต่อรองมากนำไปสู่การเรียกร้องการปฏิรูปการเมืองก็ได้ อย่างไรก็ตามในช่วงหลังปรากฏว่ามีนักกฎหมายมาให้ความรู้และชี้แนะ ในระดับที่เป็นปรมาจารย์ทางด้านวงการกฎหมายเนี่ยมาให้ความเห็นว่ากฎหมายเลือกตั้งมาตรา 88 และ 89 นั้น ชี้ชัดว่าโหวตโน หรือการในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนนั้นมีผลทางกฎหมาย นั่นได้แก่ท่านอนุรักษ์สง่าอารีกุลซึ่งเป็นเลขานุการแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของศาลฎีกา อาจารย์ยินดีวัชรพงศ์ต่อสุวรรณซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาให้ความเห็นตรงกัน ศาสตราจารย์นายแพทย์วิทูลอึ้งประพันธ์ซึ่งท่านก็เป็นนัก กฎหมายที่ทำงานในกฤษฎีกามาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน รวมถึงแม้กระทั่ง ประธานร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 นาวากาตรีประสงค์สุนทรีก็ยืนยันว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นต้องการให้โหวตโนมีผลทางกฎหมายแน่นอน ดังนั้นเมื่อความคิดเห็นทางกฎหมายมีความแตกต่างกันเช่นนี้เนี่ย สุดท้ายเรื่องนี้คนวินิจฉัยไม่ใช่คนให้ความเห็น ในทางสาธารณะจะต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลและกกต.
เทพก็ยัง